ดวงจิตของโยมสามคนเชื่อมโยงถึงกันมานานแล้ว ไม่มีสิ่งไหนคือความบังเอิญ ชะตาและชาตะของพวกเจ้าผูกพันถึงกัน
สวัสดีครับนิวชัยพลครับเล่นเป็นหมวดทันครับ
สวัสดีค่ะไอซ์ปรีชยาค่ะเล่นเป็นเพชรแท้ค่ะ สำหรับเพชรแท้ก็จะมีพลังหยั่งรู้ค่ะก็จะเป็นญาณหยั่งรู้ญาณวิเศษที่จะเห็นวิญญาณเห็นผีแล้วก็สามารถที่จะจับตัวคนแล้วก็สามารถรู้ชาตะของเขาได้ค่ะ
สำหรับผมก็เป็นพลังเป็นเหมือนเกราะครับยิงไม่เข้าฟันแทงไม่เข้ามีเหล็กไหลอยู่ในตัวเป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆครับสำหรับน้องวินนะครับรับบทเป็นชาญนะครับพลังของน้องวินเขาก็ใช้จิตในการควบคุมพวกเหล็กพวกสิ่งของได้แล้วก็ใช้อันนั้นแหละเป็นการปล่อยพลังไปจัดการกับเหล่ามารร้ายนั่นเองครับโดยที่เราสามคนเนี่ย
อืม
จะเป็นทีมเดียวกันที่เชื่อมถึงกันได้
เป็นทีมใช่เชื่อมจิตถึงกันได้
ครับผม
ไอเลือกเป็นของชาญนะก็เคลื่อนย้ายของได้ค่ะเวลาอยากหิวน้ำดึงแก้วมาแก้วแม่แม่เหล็กดึงมาดึงมาอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็เลือกพลังของชาญเหมือนกันครับใช้เมียแล้วเมียไม่ให้ใช้ผมก็ต้องใช้พลังจะได้
โกรธเหมือนเหมือนโกรธยังไงสัก
ใช่ใช้เมียให้หยิบนู่นเขาไม่หยิบให้เราก็จะได้มีพลังหยิบเองได้
โกรธเมีย อ่า
ยอกยอก <laughs> จริงๆชอบน่าจะพลังของไอซ์ที่แบบแบบอย่างรู้อะไรเงี้ยแล้วก็เอาไปเตือนคนนู้นคนนี้ได้เวลาที่แบบจะเกิดอันตราย
แล้วแล้วแล้วเธอแล้วเธอไปจับเมียแล้วเธอเห็นว่าเขาเธอไม่ไหวนะ ไม่เอานะเห็นนะ
ขอเป็นคนธรรมดาเหมือนเดิมแล้วกันครับ
สำหรับซีรีส์ชะตาชาตะนะคะก็รับชมได้นะคะทาง Monomax นะคะ